เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกับซ่องบ่าวพรแล้วก็น้องเบยอีกตามเคยเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ก็ทั้งซุมเฮาก็อันนั้นเนาะพี่น้องก็มาที่จุดสุมอีกครั้งเนาะก็คือเมื่อวานนี่ก็มาที่จุดสุมเนาะก็ทั้งบ่าวลาบ่าวสัญญาแล้วก็น้องเบยก็พากันมาซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อเครื่องใช้ซอย เครื่องใช้ซอยในครัวเฮือนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่ทันครบเนาะมื้อนี้ทางบ่าวพรก็ได้เดินทางมาอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะก็เพื่อจะมาซื้อไฟโซลาร์เซลล์อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะให้ความสว่างไว้ก่อนและก็ หัวโคมและก็พวกอนาแพตัง เพื่อจะไปเฮ็ดกระตูบให้น้องอยู่ชั่วคราวและก็พวกอนา อีหยังค้อนตีพวกเลื่อยตะปงตะปูเนาะน้อง
โดย
อืมกว่าสิได้มาอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะซึ่ง อางบในการซื้อครั้งนี้ก็เป็นทางเมตู้อยู่ทาง ยู เอส เอ เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางเมตู้นี่เพิ่นกาซอยเรือหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลายๆท่านเลยแหละแล้วก็บ่สิเป็นน้องสายพลบ่แล้วก็ลุงโจยบ่แล้วก็น้องเบยบ่แล้วก็เคสอื่นๆนะพี่น้องที่บ่พรบ่ได้เอ่ยก็บ่ฮู้นะเพราะว่าเพิ่นเคยซอยหลายเลยทีเดียวเนาะจังใดก็ต้องขอขอบพระคุณทางเมตู้อยู่ ยู เอส เอ หลายๆนะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นอ่างบในการซื้อให้น้องเบยในครั้งนี้ก็คือสองล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะพี่น้องก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองเนาะก็บ่พรก็ได้มาที่จุดสุมอีกตามเคยเนาะพี่น้องนี่เด้จุดสุมเดี๋ยวบ่พรให้เบิ่งก่อนเนาะ และก็เครื่องคองเมื่อวานนี่ยังบ่ทันเอาลงจากรถเลยพี่น้องมีแต่ว่าเมื่อคืนนี่เอาลงจากอ่าไปนอนเฮือนลุงโจยเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้รถสามคันเนาะบ่าวหล่าบ่าวสัญญาบ่าวพรนี่แหละเครื่องของ <laughs> ฮุบไปฮุบมาอยู่เพราะว่ายังบ่ทันมีแบบที่ยังบ่ทันมีแบบลักแหล่งอยู่เป็นตัวเป็นตนแหละเนาะพี่น้องอ่าก็คือมื้อนี้แหละคิดว่าจะเฮ็ดกระท่อมกระท่อมให้น้องอยู่แล้วก็สิเอาเครื่องเอาของลงหั่นเนาะซึ่ง เอฟ ซี หลายๆคนก็ว่าเป็นห่วงเรื่องอันนั้นเนาะพี่น้องเรื่องแบบว่าฝากเครื่องฝากของไว้ยันแบบว่ามันเสียเนาะพี่น้องก็เลยว่าฮุบไปฮุบมาพวกนี้เนาะพี่น้องนี่เสื้อผ้านี่ ผู้ละทงละทงละทงนี่เนาะสามคันฮุบไปฮุบมาเนาะอ่าตอนนี้ก็ฮอดจุดสุ่มเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจุดสุ่มก็สิทำการไปหาเลาะซื้อไฟโซลาร์เซลล์ก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็หัวโคมแสงสว่างนั่นแหละ แล้วก็พวกอันค้อนตรงค้อนตีแล้วก็อีหยัง อันนะเครื่องใช้เครื่องซอยแหละเนาะพวกตะปุงตะปูเนาะ เป็นยังไงน้อง มาเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
โดย
อืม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  มาเป็นครั้งที่สองในอนาคตก็อาจจะมาเรื่อยๆอยู่เลยเนาะ
โดย
อ่าอ่าตอนนี้ก็นั่งเศร้าเมื่อยก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าวังยานี่ตอนเช้าๆนี่ก็ มาจากเฮือนอันน่ะลุงโจยเนาะบ่าวไสพลแล้วก็บุกไปหาบ้านเกิดของน้องเบียร์นี้น้องเบยนะพี่น้องเนาะพอก็จะอ่านเป็นเบียร์เรื่อยๆเนาะ ถ้าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าเพิ่นจะอ่านว่า เออถ้าถ้าฟังลาวเพิ่นจะอ่านว่าเบียร์ อ่าถ้าฝั่งไทยเบยเนาะเบยนั่นแหละชื่อน้องก็คือน้องเบยเนาะพี่น้องเนาะสรุปแล้วที่น้องเบย อยากไปไทยนะหมายถึงว่ามีแม่ทางฝั่งไทยอยากไปอยู่นำนะเพิ่นก็คือแบบคงจะบ่ได้ไป
โดย
อ่าเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านหลายๆช่องก็ให้การช่วยเหลือค่อนข้างจะหลายพอสมควรเนาะ อันดับแรกก็คือไปขออยู่บ่อนน่าจะขออยู่บ่อนอันบ่อนน้องอยู่กันเลยพี่น้องบ่อนเครือจานนั่นแหละแล้วก็สิปลูกกระท่อมอยู่หั่น แล้วก็สิซื้อนั่นซื้อนี่ไปไว้อยู่หั่นเนาะน้อง
โดย
อ่าอดทนเอาไปก่อนเนาะก็คือพากันฮุบไปฮุบมาทางเฮากับผู้หลัดจากบ้านลุงโจยมาบ้านนาทองทางเนี่ยโคตรโหดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนแต่ว่าในการไปก็บ่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายให้อ่าเบิ่งนะพี่น้องเอานะพี่น้อง อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเลาะเบิ่งไฟโซลาร์เซลล์กันเลยเนาะ ไป ไฟโซลาร์เซลล์กันเลยอันดับแรก อันดับแรกไฟต้องมาก่อน <laughs> ไฟต้องมาก่อน ไปน้องย่างไว้ จุดสุ่ม ไม่ใช่ห่านแบบ ห่านตัวนั้นบ่วะไฟโซลาร์เซลล์
ไปไปหลับเบิ่งก่อน
ฮะเลาะเลาะก่อนบ่ ไป แม่น ห้านเวียดห้านจีนนี่แหละส่วนหลายเพิ่นขายไฟโซลาร์เซลล์อันนั้นเป็นห้านขายโทรศัพท์ ห้านขายโทรศัพท์ เด้ญี่ปุ่น น่าจะมีห้านนี่บอกเขาขายพัดลม แสดงว่ามีครบเด้อเนาะพี่น้องในบ่อนจุดสุ่ม มีครบเลยทีเดียว โอเคนะพี่น้องมาฮอดนะน่าจะมีเนาะน้องเบย น่าจะมีไฟโซลาร์เซลล์ถ้าบ่มีก็ไปห้านบ่อนก็เจ้าซูนั่นแหละ
โซลาร์เซลล์ห่างนี่น่าจะมีบ่พร
แม่นแม่น แต่ว่าจะมีลายขนาดให้เฮาเลือกอยู่บ่อันนี้ก็บ่แน่ใจ ไฟโซลาร์เซลล์ แต่บ่ฮู้ว่าแม่นเจ้าของเพิ่นหรือบ่
นะครับ
ไฟโซลาร์เซลล์มีบ่ ไฟแสงอาทิตย์
หลังการหลังการนี่
รวมกัน
เออ
โอเค
หมดตัว
เอาหัวโคมบัดนี้
ว่าเขาเอาตัวนี้ตัวถือ
เอาตัวดี
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่วะนี่
เอาได้เลย
นี่ มาพี่นี่
เอาน้องเบียร์ อ่า ไปบอสัญญา
น้องเบยน้องเบย
น้องเบยอ่านเป็นภาษา ไทย
เป็นน้องเบีย
ไทย <laughs>
แมน ไปบ่พร
ไปย่างย่าง ดอกเดียวน่าจะพอ
แม่น
สีขาว
เอาสีขาวอ่ะ
ตอนสิบพัน เสียงสียังหัวคม
ไปได้ทำไปได้
เอาสีเหลืองหรือสีแดง
ตัวละสิ
แล้วแต่
แล้วแต่
สีขาวที่สว่างเนาะ
เอาได้หมด
สีขาวสว่าง
อืม
เอาสีขาว
สีขาว
เนาะได้ไพ่โซลาร์เซลล์มาแล้วบัดนี้
แม่นดีใจบ่บัดนี้
โดย
โอ้ยังแต่ผ้าและไผบัดเนาะบ่พร
แม่นห้านเพิ่นก็น่าจะมีครบนะบ่าวยาเอ้ย
แม่น
ก็คือจะเอาครบสุดหั่นแหละเนาะ
โดย
มีค้อนตีตะปู โอ้นี่ได้ไฟ ตัวนี้ก็ดีนะไปใส่
แม่นอยากให้น้องเอาแบบ แบบสำได้สำหนึ่ง คันแบบนี้มันก็แห้งอยู่ได้บ่พรมันก็ทนอยู่ได้
ทนบ่
ทน
อืม
แต่ว่าเฮา ยันน้องไปหาสากหยางหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเฮาอยากให้ซื้อหัวโคมแบบนี้แหละต่อใช้สากเอาหรือว่าใส่ อันนั้นฐานเอาหั่นนะ
โอ้เจ๊เจ๊ใช้ได้บ่นี่
เจ๊ได้เจ๊ได้
โซลาร์เซลล์สากบ่ได้บ่
เออเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวเจ๊ได้ก็ได้
โซลาร์เซลล์นี่สากได้บ่ บ่ได้
ได้
บ่ได้มันบางทีมันมีอันน่ะ
มันมันต้องมีใส่เสียบ
บ่มีหัว บ่มีสายมันเด้
แม่น
ซื้อเขาต้องแค้นสั่ง เขาต้องถาม
ตัวนี้ไปได้ตัวนี้
มันไผติดกับเลย
ตัวนี้มันต้อง
啊，他起码六块钱吧，拿到电视哈，拿到拿拿拿到电视
ไปชาร์จอีกตัวนี้
มันบ่ได้ซากเลยบ่
或者。
เดี๋ยวมันเพแล้วมาแปลงเด้เขามาแปลง
มันน่า ตัวนี้หันได โอ้ตัวที่เพ่แล้ว
เพแล้วเขาจะมาแปลงเด้
โดย แบบว่าซื้อไปบ่ดนเว้าง่ายๆเนาะ
แม่แม่แม่ ตัวนี้ก็ดีตัวนี้
เออเอาตัวนั้นแหละไต่เบิ่งดู
哎呀，
ใส่ขึ้นไปใช่ไหมโอ้ผู้
你这钱嘛好多的是啊，
ไปไปเบิ่งกับพี่ไป
หัวใหญ่คนละว่า
第三，
หมดอ่ะ
这个嘛。
อันนี้หัวใหญ่บ่เนี่ย
อืม
เบิ่งดู
โอ้
六十块钱。
เท่าไรราคาเนี่ยฮะ
你先还是
แสนห้าสิบ
嗯。
ไต่เบิ่งดู
อืม
อืม
โอ้แห้งคักอะไรเบยเอ้ย
อืม
กันน้ำได้บ่
นี่การล้างนี่นี่ก็แค่ปลาเลยนี่นี่นี่แค่ปลาก็ได้นี่ละจวน
กันน้ำได้
อ๋อ
เออการล้าง
เบยคันแบตหมดนี่ไปสากนะเขาเจ้าได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ
เออสาวอะไร
ได้เอาตัวนี้แหละบ่พร
นั่นแม่นแม่น
เพราะว่าอยากให้มันแห้งแน่
แม่น
ไผบ่แห้งมันก็บ่คักไปใส่กะ
แล้วก็
你快了，买个嗯
คอนตีคอนตี
คอนตี้มีบ่
嗯，
ผ้ามีบ่
ทำ
มีหมดบ่พร
โอเคเอาเอาอาหารพอดีแหละ
ไปไปเบิ่ง
เนี่ย
เอาไว้ไปคิดไว้กันก็ได้
ยังค่อยซื้อป่ะ
เอาไว้นี่แบบ
อืมป้องไว้นี่แหละ
มาเลยไปเลยรวมบัตรเดียว
เมื่อไรจังไรร่วมบัดเดียว
ขายบ่น ก่อนอะไร
สองพัน
เราจะมาจ่ายทีเดียว
กับขาย
ใช้ทางได้ผ่า
นี่
อันนี้คือคอนตี้เนาะ อ๋อเอาแบบนี้บ่บ่พร
มีก็ดีเลย
อืม
มันจะไงเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
เท่าไรเนี่ยฮะ
แปดสิบ
แปดสิบเอา
อะไรคือเป็น
นี่คือ
ไปไหว
บ่ตะกี้คือบ่บ่ได้เป็นผู้
คอมตีนี่เป็นไง
คอนตี้
เอาตัวนี้บ่
บ่บ่ที่ไปได้ก็ได้เนาะบ่พอเนาะ
วันนี้ก็ทำมานานกันแล้วเนาะ
เอาตัวได้ก็ได้บ่ยากเลย
เพราะว่า ฮะ
ตัวได้ก็ได้เลือก
ตัวใดก็ได้บ่
แค่นี้
พอดีตอกได้ได้บ่
เอาตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้เท่าไรเนี่ย
นี่เจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบจัดไป
วางนี่ก็ได้จีเนาะ
ได้ได้ได้
ได้
เลื่อยมีบ่เลื่อยมือ
เดี๋ยวตัดไม้กลมนั่นเนาะบ่ยา
แม่นเพราะว่าเฮาต้องไปใส่เสื้อกัน
ไปเรือบ่ ไปนี่บ่
เออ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  เท่าไรเนี่ยฮะ
นี่ห้าสิบ
เอาตัวเป็นแขวเนี่ยบ่บ่พอ
แม่นมันตัด
คือว่ามัน
เออมีเขียวมีแม่
ไม้กลม
อืมเอาตัวเป็นแขวเอามาดู
มีเขียว
อ่ะสี่ขา
น้องก็โคโซ
เบิ่งดูตัวนี้มันเป็นแขวใหญ่อยู่บ่
อือฮึ
แขวน้อยบ่พอเอาตัวใหญ่พี่ไปยัง
แม่นแม่นเอาเอาตัวแก้ว
เอาเอาตัวใหญ่แขวใหญ่ๆพี่
เขียนใหญ่บ่
แขวใหญ่เลย
อ๋อ
พอมันตัดไม้กลมเนาะบ่ยา
โดย เฮาต้องไปเอาไม้เลียนล่ำก่อนเนาะ
แม่นบ่
พอได้ให้น้องอยู่บอนอยู่บอนนอนบอนไว้ ข้าวสารอาหารแห้งว่าง่ายๆเนาะ
แม่นแม่น
เท่าไรเนี่ย
นี่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิ เม็ดนี่บ่เอากระยาบ่พอ บ่บ่จำเป็น
บ่จำเป็น
จะเป็นนี่ก็คือตะปู ตะปูนี่จำเป็น
มีเพิ่นเพิ่นมีหรือบ่มี
มี
เอาผ้าก็ได้
เอาแต่ผ้าแหละ เอา
โตดามกลมๆครับ
เอาน้องเบย แสดงว่าในห้างเพิ่นมีครบ
แมนเอาตะปูบ่พร
โอ้
นี่ตาพอดี
<coughs> เบิ่งตะปูเฮาสิบอกเอาตะปูแปด
แปดเนาะ
นั่นยัง
สักโลหนึ่งเนาะ
จักโลหนึ่ง
มาละเจ็ดละสิบเอ้ย
แปดว่าแปด
นี่นี่นี่
โดย
คนที่ดีได้
เด้มันเป็นเหล็กอยู่นี่
ยาวเลยเนาะ
ตะปูแปดคันตะปูหน่อยมันก็สิบ่ถึงได้ไหมกลม
แม่น
ตะปูแปด
เอาโลหนึ่งเนาะ
เอาโลด
สักโลหนึ่ง
หรือว่าสิเอาตัวสิบนี่บ่มันจะงาม
เออมันยาวไม่กลมเลย
มันจะงาม
แม่น
อันนี้สิบสองตัวนี้ สิบสองก็ดีได้
สิบสองบ่
ดีอยู่
มันจึงแน่น
ตาชื่อหลัก
สิบสองเนาะ
เอาสิบสองนั่นแหละเพราะว่าไม้มันกบมันใหญ่อยู่แล้ว
เพราะว่าเขาแบบว่ามันมันแนบกันเลยสิเนาะ
แมนเอาสิบสอง
โอเค เอาบัดนี้ก็
เอาตะปูสิบสองในรถหนึ่ง
ยังแต่ผ้าบัดเนาะบ่าวยาบัดนี้
แมน
ผ้าบัดก็ประมาณสักผืนหนึ่ง
โดย จังได้ก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ เป็นหวัดเนาะ
ตาก็ว่า
ลูกค้าแล้วล่ะ
เอาตะปูนี่เด้อโลหนึ่งตะปูสิบสอง
เชือกไม่สบายยา
เสือก
เอาไว้ดึงบ่
ดึงยัง
ดึงผ้าบัด
โอ้แมนแมนแมนเอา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 เสือกหน่อยนี่เอาประมาณว่า กำหนึ่งหรือสองกำนี่ก็ได้
เป็นแบ่งขาย
มีบ่ต้องเป็นกำเอื่อย
มีมี
มีบ่ เออ เอาตัวเป็นกำเนาะ
เอานอนหนึ่งบ่
เอาโลหนึ่ง เบิ่งสกันเด้อบ่พรว่ามันสิลายอยู่บ่ โอ้ตะปูช่างอันนี้ตะปูสิบสองบ่
บ่เจ้าไปดิ
ว้าบ่ยามโผดบ่เฮ้ย
เอาตัวอะไรตาบ่สิบ่
เอาสิเนาะ
เอาสิบเอาสิบ
ยาวขาลาดเอาอีกแล้วเนาะ
ยาวขลาดเลย
ถ้ามันใหญ่ก็ตอกใช้ยังไงดี
เป็นวัดยังบ่ดีอยู่ทุกคนเลย อืมสำเนียง น่าจะพอดีอยู่
อืม
เอาถือไปหน่อยมาเบ้ย
เดี๋ยวเราสอนตรงใช่ เราสอนตรง
สอนสอนเองเองเอาเองเลย มันจะบ่ยาก
อย่ามันขาดเนาะบ่พอเนาะ
เคยอะไร ใส่มอเตอร์ไซค์มันขาดเราตีรถหัวซ้ำเหยียบเอง
เคยบ่
รถ
แพ้บัตรไม่บ่เอื่อย
มีอาจารย์แล้ว
เอาใหญ่สุด
เอาใหญ่สุด
อันนี้สุนี่จะตาพาทลายแหละที่แม่ชี้คนชี้ชี้ ชี้คนทลาย
เปิดมึงสิ
ชี้คนแบชี้คนเก่า
เอาจากเม็ด เอาว่าสี่เม็ดก็พอแล้วบ่พร
อ่าอ่าอ่า
ชี้คนชี้แล้ว
สี่คูณสี่
โอเค
ไปไปไหลเงินบัดนี้บ่พร
คือคน
สี่คูณสี่เออ หาน้ำมันให้ในเด้อใส่กระสอบมีบ่กระสอบเออใส่กระสอบให้แน่ อ่ะทุกคนบัดนี้สิไป เบิ่ง รายเงินว่าหมดลายไปได้เนาะ
เออรู้ค่าขนมจ้ะ
ใส่รวมอยู่ใช้อยู่ผลบ่ โอ้ทางเพิ่นไหลอยู่
我这个你七十块钱放弃发给两个，还有两块两块就饼了。
โอ้ยังมีอยู่ได้บางงาน
หยัง โอ้ระเบิดหน่อย
七十了，算七十了。哎呀，两块钱饼了。放一个，一双都放一头了，双的双的，你到家一个家的。
เขาคมก็ได้แล้วเนาะบ่พร
แม่นได้ครบแล้วพี่น้อง
哎，没没，哎呀。哎呦，你这民双个你得双
นานสาวสองพันมัน
เท่าไหร่
นานสาวสองพัน
ล้านสองพัน
รุดได้ป่ะ
还拿手双牌，拿手过来了。
นานแต่นานสาวพันก็ได้
ล้านถ่วนเนาะ
你二两吧。
บ่ได้
นานนานสาว
ในแต่ลำสามพันลด สองพัน กีบ ลด สองพัน กีบเพิ่นว่าบ่พร
เอาโอเคเนาะพี่น้อง คือสิครบหมดแล้วล่ะเนาะบ่ยาเนาะ
โดยน่าจะครบ
ครบหมดแล้ว ล้านเซาล้านเซา
นานสาวพัน
เช้าผ่าน
โอ้โอ้
我到西哈个米，西哈个不？西六啊，
ล้านเซาพัน
ลาวล้านสามพันกีบ
รับเบาเบา
我到三พัน了，
จักดีจักบอ
我到三พัน，那三哈个米的，我到不。
มื้อนี้น่าจะแล้วเนาะบ่พอเนาะ
แล้วบ่มันบ่ได้ยากบ่ได้เนาะ
แม่นไม่เรียนล่ำมีแต่ไปเว้ากับเอื้อยเพิ่นเนาะ ว่าสิให้อยู่บ่ในห่มม่วงหั้นเนาะ
แม่นแหละ
เพราะว่าเราต้องเห็นในห่มม่วงหั้นแหละมันจังดี มันจังไก่เพิ่นแน่ ไก่เที่ยงหน้าเพิ่นแน่
มันชุดเลยป่ะ ตรงนี้เบนี่นะซูเบนี่นะ
จะตลาดอย่างนี้บ่
อ๋อ
จะมองกระทะ
จะสินะนี่
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
แม่นไปตอนนี้เอาคุณเลย
จะแบกบ่
ได้แล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้เนาะ คืออัน สิ่งที่เราต้องการคือครบหมดแหละพี่น้อง มีแต่เรา สิได้ลงมืออยู่เรือนเพิ่นพู้นแหละเนาะ เพราะว่าอัน น้องเพิ่นอยู่ในเครือเครือจ้านเราก็บ่อยากให้อยู่เพราะว่า ช่วงนี้มันก็เริ่มสิเข้าฤดูฝนแหละทุกคน ย้านฝนผ่าอากาศไม้หอกไม้หักขึ้นมาโอ้ย เป็นงานใหญ่ทุกคนเลย เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ เด็กน้อยก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ ยังเป็นเด็กอยู่อายุสิบสี่ปีบ่มีคนอบรมสั่งสอนเนาะเพิ่นก็จะเป็นคนแบบนี้แหละเนาะ
ยังหม้อบ่บัดนี้บ่ยา
โอ้หมอแม่น
เมื่อวานนี่บ่ได้เอาหม้อ
โดย
เอาทางซอยพุ่นหมอ
เอาหั่นเนาะฮะที่นี่
ในนี้มีบ่ในนี้หมอ
เออ
หมอก็เอาหมอ
หม้อแกง
หมอแกงนี่แหละ
กับถ้วยอ่ะถ้วยบ่วงนั่นแหละ
ถ้วยบวงเออนี่มาเบิ่งในนี่รูปบ่พร หมอมีบ่หมอ
หมอบ่
หมอแกงนี่ โอ้นี่เด้นี่ ใหญ่กว่านี้มีบ่ ใส่ โอ้ใหญ่โพดอ่ะนะลุดหันหน่อยหนึ่ง มันใหญ่โพดบ่พอดอ่ะนะ เออเออตัวนั้นพอดี นี่ตัวนี้พอดี
โอ้โห
โอ้น้องเพิ่นดีใจ
ทองคำ
ดีใจบ่
ดีใจ
เท่าไรนี่ฮะ มีผ้าอัดพร้อมบ่
มี
ผ้าอัดมีบ่เอาเอาหน่อยนี่ ถ้วยย่างมีบ่ถ้วยย่าง
ตัวอยู่หันในเบิ้ล
โอ้นี่เด้บ่พร ถ้วยเนาะทุกคนเนาะ
นี่ได้ขังขัง ขังหมู ก็อยากทุบได้ทำแบบนี้เนาะ มันงาม
สองสี่
เลยผู้สาวว่าขายเพิ่มจังมา
หก
ขึ้นโทรทัศน์เนี่ย
เอาหก
นี่พี่อีกคนเชื่อเดียว
บ่พร
เอาอย่างละห้าใบนะ ถ้วยน้อยห้าถ้วยใหญ่ห้า
เอา หาบ่นี่หรือหกหกเอาออกนี่
ถ้วยน้อยกันเลย
จังหน่อยขึ้นขึ้นโทรทัศน์เลยมีผู้บ่าวมัก
ยังละหาเนาะ เอานี่ โอเค แล้วก็ บ่วงบ่พร
บวงกับหนึ่ง
เอาบ่วงกับหนึ่งไอ
ขายดีเลยเนาะ
โดย
แสดงว่าในบ่อนนี่จุดสุมดี
เพราะว่าจุดซุ่มนี่มันจากคนบริเวณนี่มาสื่อนี่หมด แต่กี้เป็น บอนตลาดนี่มันจะหน่อยเออเอากลับหนึ่งมันจะหน่อยได้บ่พรเพราะว่าแต่บ่าวสัญญาเคยขาคายมาก่อน
โอ้
เคยอ่านไปหาส่งเฮ็ดส่งฮอนตะกี้
แสดงว่าคำผู้ใดอ่านเศรษฐกิจถูกนี่ดีเนาะแบบมามาเช่าก่อนหมู่
โดย
แต่คือวันนี้ก็ได้ขายดีเลย
ได้ขายดี
โอ้ยฉลาด
แมนส่วนมากเลยจะมีหานจีนหลายกว่าส่วนมากคนลาวเฮาน่าจะบ่หลายปานใดเพราะว่าอัน
เพิ่นบ่มีทุนการลงทุนแบบบางทีเนาะ
บ่มีทุน แม่น
เพิ่นก็เพิ่น
ผู้ใดใหญ่แล้วก็ผู้นั้นได้นะว่าง่าย
แม่นแม่นความบ่ยาก
โดย
เอ้าน่าจะครบเนาะบ่ยาบัดนี้
แม่น
แสนแปดสิบ
มี
แสนแปดสิบทั้งบวงทั้งถ้วยครบหมดโอ้น่าจะพอเนาะบ่พรบัดนี้เนาะ
น่าจะพอครบแล้วบัดนี้
เอาเนาะเอาดีเด้ออย่ามันแตกยันโซลาร์เซลล์แตกเนาะ
แม่
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจบ่สิได้อันเฮือนเองแหละ
ดีใจ
สิได้เฮือนก็ว่าแม่นเนาะบ่พรพอได้อยู่เนาะกระท่อมน้อยหั่นแหละทุกคนเลยพอได้อยู่ว่าจังได๋ซะคอยเฮ็ดคอยไปเนาะบ่พร
แม่นมาปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นรูปเป็นร่างเองดอก
โดย โดยโดยโดย
อ้าวเนาะว่าสัญญาแล้วแหละบัดนี้ก็มีแต่ว่าพุ่นแหละสิไปรวบรวมของอยู่พุ่นแหละคือว่าหลาย
แล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะ
แม่นคือแล้วก็ได้ครับ
โดย เอาทุกคนบัดนี้เฮาก็สิไปรวบรวมของเนาะของที่เฮาซื้อแต่เมื่อวานนี่ก็คือยังทันได้เมื่อเถื่อทุกคนเลยยังทันได้เอาเมื่อเนาะเพราะว่าเฮาไปบ้านลุงโจ้ยเลยแล้วก็กลับมาซื้อโซลาร์เซลล์ใหม่อีกบัดนี้เฮาก็จะได้กลับกระท่อมน้องเพิ่นแหล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาสิได้ไปเฮ็ดกระท่อมอีกให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำกันหั่นแหละทางนี้ก็เป็นบ่าวลาที่เผาอยู่เนาะทุกคนเนาะว่าง่ายๆให้เพิ่นอยู่เผาน่าจะครบแล้วบ่าวลาเอ้ยบัดนี้
ฮะสบายดีสบายดีว่ะ
เอาสบายดี
เออเออ
อ่ะฟังน้อง
วางไว้ครับ
น่าจะครบแล้วทุกคนเลย
เราจะปีนง่าย
อืม
เอาบัดนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่พรเฮาก็สิได้ไปน้องบ้านน้องเพิ่นแล้วเนาะ
โอเค
แม่นแหละ
แม่นเอาทุกคนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
โดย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 เอาสบายดีบ่ล่ะ
สบายดี
อ่ะสบายดีสบายดี
เอาสบายดีน้อง
สบายดี
ฝากติดตามคลิปต่อไปทุกคนเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดกระท่อมหันสิเฮ็ดแนวได้แน่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
พาลุ้นนำกันเลย